เป็นสีแผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วที่จากใจ ทั่วแผ่นดิน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน เป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างคนที่มีอัธยาศัยไมตรี
ท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลา ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ท่านกงสุลใหญ่ประจำประเทศอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลา กับผมเอกรัฐหลีเสนในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานกับผมขอเปิดงานเทศกาลอาหารสองทะเล อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ครั้งที่ 16 ประจำปี 2558 ณ บัดนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
บ่งบอกถึงว่าสงขลาเทศกาลอาหารสองทะเล ครั้งที่ 16 เริ่มณบัดนี้ เสรีนายกเทศมนตรีนครสงขลา
Descarados.